สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง TNPPF House นะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเพนนะคะ ตอนเปิดช่อง วันนี้เพนก็จะมาทำตามคำขอมาทัวร์บ้านที่ลาดกระบังนะครับ ก็เพนก็ได้เรียนที่เออเคมิสก็เลยต้องมามาซื้อบ้านที่นี่นะคะ เพราะที่ปกติอยู่จังหวัดปทุม แล้วมันก็ เอออยู่ค่อนข้างไกลก็มานี่เกือบก็เกือบชั่วโมงแล้วมาจากเนี่ยไปตรงนี้ก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ถึง วันนี้ก็จะพาทัวร์บ้านใหม่นะครับว่าเพนได้ทำอะไรไปบ้างตอนนี้หาเจออะไรบ้างนะครับไปกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มรีวิวกันแล้วนะครับ ตรงแรกนะครับก็จะเป็นเออกระเบื้องสีดำนะครับ แล้วก็เป็นลานหน้าบ้าน เป็นลานเป็นลานจอดรถนะครับ ได้จอดได้ทั้งหมดสองคันทั่ว ตรงนี้ก็จะมีเป็น เออระแนงตะข่ายกันไว้ตรงข้างสองบ้านนะคะ เพราะว่าเออกำแพงของทางหมู่บ้านจะไม่ได้สูงมากส่วนเดินถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นต้นไม้นะคะ เราซื้อมาสามต้น ข้างบนหัวนี้นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นมั่งมีต้นเบลเลอร์เอ็กเบอร์เบเอ็กเลย ตอนนี้จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะนี่ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ จะเป็นระแนงไม้ขึ้นมา
คืออะไรอ่ะ
ขึ้นมาเหมือนเป็นระเบียงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเอ่อทางเดินหิน จะเป็นทางเดินหินนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะมาปลูกต้นไม้กันเองนะคะ แบบว่าปลูกต้นนู่นต้นนี่ก็
ครูต้นไม้ใบออเกส
หลายๆแบบนะคะ ก็ปลูกกันเอง แล้วก็จะมีส่วนที่ต่อเติมขึ้นมา
เอาเมื่อไหร่จะขึ้นมาไหมเนี่ยฮะ
ก็จะเป็นตรงหลังกระจกนี้นะคะ เป็นโซนที่ต่อเติมขึ้นมา เยอะอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ ก็คือตรงนี้เป็นพื้นเปล่าๆแล้วก็ลากเข้าไปข้างในนู่นเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในบ้านนะคะ
ในบ้าน
เราก็จะเริ่มจากชั้นล่างก่อน ไปกันเลย ตอนแรกนะคะเพนก็จะเข้ามาในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตู้รองเท้าชั้นรองเท้านะคะ ก็จะมีทั้งสองฝั่งตรงนี้กับตรงนี้เนาะส่วนต่อไปก็จะพาไปตรงทีวีทีวีตรงนี้ยังไม่มีทีวีนะคะ แต่ว่ามันก็จะดีไซน์ออกมาเป็นชั้นกระจกนะคะ ก็จะเป็นชั้นกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบทีวีนะคะนี่ก็จะเป็นกระจกทั้งสองด้าน แล้วก็จะมีเออเขาเรียกว่าอะไรอะ golden golden line
สวัสดีค่ะทุกคนพวกกันเพิ่งไปขดเอออะไรทุกอย่างมา
นี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นโซนเตรียมอาหารนะคะทุกคน ไม่ใช่ที่ทำอาหาร
อันนี้ อันนี้ก็คือซิงซิงซิงน้ำขนม
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ได้หมดทำขนมทำนู่นทำนี่นะครับ
ใช่
ต่อไปก็จะเป็น เออตรงนี้ก็จะเป็นรกๆนิดหนึ่งตรงนี้จะเป็นครัวครัวจริงๆนะคะ ก็จะมีเตาอบ
จริงเหรอ
ไมโครเวฟตู้เย็นนะคะทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้
อืมเหรอ
ก็จะเป็นเลยระนาดยาวๆอย่างนี้เลย ก็ยาวไปจนสุดนู่นเลย
อ๋อ
ก็นี่ไงที่เขาออกแบบนี่ไงคือตรงนี้ ถ้าเราไม่ผิดนะ
เวลาหิวข้าวแบบว่าเรากำลังดูแบบว่าหนังสนุกสนุกอยู่ดูซีรีส์สนุกสนุกอยู่ก็เลยแบบ
อ่า ต่อไปจะเป็นห้องทำงานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อน
ไม่ข้าว
อ่าจะเป็นห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นเออชั้นวางของนะคะ แล้วก็เป็นปลั๊ก
มันก็ใหญ่อยู่นะน่ะ
ก็จะเป็นชั้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือหนังสือว่าชั้นวางของชั้นวางกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์อะไรก็จะเป็นสวิตช์ไฟ
จริงเหรอ
ฝั่งนี้
พวกกันนึกว่าวางเอกสารงาน
โอเค เราไปดูเออชั้นต่อไปกันเลยนะคะ let's go ต่อไปเอาทางซ้ายทางซ้ายไปก่อน
ไม่นะเดี๋ยวเพิ่งขอข้างหลังตอนขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเจอห้องน้ำแล้วก็ถ้าไหลแบบนี้นะคะ จะเป็นบอกว่า
หิ้งพระห้องพระ
ที่พระที่วางแบบว่าพระ
นี่เปิดไฟมาเปิดไฟเปิดไฟ
ที่เกียจล้างมือทุกคนอันนี้นะคะดูสิโอเคปิดไฟก่อนเนี่ย
ไป
ขนาดสองชั้นมันเดินยังไม่ไหวอยู่แล้วห้องหมาม่ายังไม่เสร็จหมาม่าบอกว่าเออเขาจะทำข้างล่างก่อนมันก็เลยยังไม่ไปไหนเลย
อ่าอันนี้เรามาหลายที่
อันนี้คือหัวเตียงหัวเตียงและที่นอนของหมาม่าป๊าป๊าแล้วก็มี
มีเป็นโคมไฟด้วยนะตรงมีหัวเตียงนี่จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เครื่องแป้ง
นี่จะเป็น walk in closet
อันนี้ก็คือ walk walking closet โอ๊ย <laughs> ตกใจ
นี่ก็จะเป็นอะไรเป็น
ที่วางเสื้อผ้า
กระจงกระจกก็ว่า
แล้วก็มีระเบียงด้วยที่ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันไปไปไปร้อนร้อนร้อน
รองเท้าด้วย ใช่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำก็อ่ะ
เอาแล้วประตูห้องน้ำเป็นยังไง
ต่อไปจะเป็นห้องเพจห้องกับเอาไว้ท้ายสุด ตรงนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็อาจจะวางคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเคสอาจจะไปข้างล่าง
โอ้
ตรงนี้จะเป็น
ฮะเอาไว้ข้างล่างได้ยังไงอะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
ก็ก็ลากสายขึ้นมาไง
อืมอันนี้ด้วยเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นข้างล่างลึกลับ
อันนี้เลื่อนได้ด้วยนี่
นี่เป็นสไลด์ดอ
โอ้ย
พังแน่ผู้การยังไม่ได้ใช้เลย
อันนี้เหรอเปิดได้ โอ้ข้างหน้าก็มันเปิดด้วย
อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของนะคะเดี๋ยวฉันเอาไว้วาง
อันนี้เป็นเตียงนอน น่าจะเปิดฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ว่าฝั่งนี้ดีกว่าเพราะขาฉันอาจจะ เออคอมแล้วก็จะหล่นแตกได้นะคะเพราะมันไม่สบายใจได้
มีป้าอยู่มุมซ้ายมือด้วย ต่อไปนะคะจะเป็นห้องคู่กันนะคะแต่ว่า
มามารีวิวห้องน้ำก่อนดีกว่า
อ้าว
ห้องน้ำ
ก็เป็นเหมือนแบบเนทีฟทั่วไป
เออเหมือน
อ่านี่ก็เป็นห้องนอนคู่กันนะคะ
เสียอะไรไม่เป็นนะ ห้องผู้การดิ
นี่ อันนี้คืออันนี้คือเหมือนไปแก้มามันก็เลยจะช้านิดนึงนะครับ
สวยมากเลยใช่ไหมห้องผู้การ
นี่ก็จะเป็นโต๊ะเรียนหนังสือค่ะผู้กันก็จะมีคอมของตัวเองเฟนก็จะมีคอมของตัวเองตั้งอยู่ตอนเรียนออนไลน์
นี่ จะบอกอะไรรู้ไหมน้องเฟรมอาจจะตรงนี้เพื่ออยู่ตรงนี้เพราะมันใหญ่กว่า
ล้อเล่นล้อเล่นเท่ากันนะ นี่ก็จะเป็นนั่นเนี่ยค่ะ
เออก็จริงเท่ากัน
โอ้โหนี่
เอาไว้ว่าหนังสือไงจะได้อ่านหนังสือเจอ
เป็นชั้นหนังสือ แล้วก็เป็นชั้นวางหนังสือสูง
แล้วอันนี้คือ the best อะอันนี้ที่มันเห็นตะปูแบบนี้หมาบอกว่าจะติดกระจกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋อตอนนี้ก็จะเป็นเออสุดฝันของผู้กันนะเพราะว่า
เข้าใจไหม
นี่
นี่
แล้วก็มีไฟกระจกบานใหญ่แล้วก็มีชั้น
โอ้ย
นี่ ส่วนผู้กันจะติดอะไร
เออติดของทั่วไปเลย
เช่น
วาง
เช่น
วางของทั่วไปเลย
ทั่วไปของอะไร บี ที เอส อีกแล้วเหรอ
ใช่
เป็นหัวเตียงนะครับ
อันนี้หัวเตียงจะใหญ่
แป๊บนึงนะเออแล้วที่เหลือตรงนี้ทำอยู่ในติดทีวีเหรอ
ทีวีบ้าปะเนี่ย
เนี่ยทีวีตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นอะไรข้างเตียง
โดดเครื่องแป้งเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
บ้านเปล่าๆ
ไม่ใช่เอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ เอ่อตู้เสื้อผ้าเออ
อ๋อตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคน
อันนี้ก็จะที่วางของที่ควรจะ
น่าจะต้องเป็นประตูสไลด์เพราะว่า
ควรจะวางโมเดล จะวางโมเดลปารีสให้ดูเลย
เออ เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ห้องใกล้กับเกม
ว้าว โอเคนี่นะคะห้องบ้านเราก็เป็นอย่างนี้อาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าเรายังไม่ได้เสร็จเดี๋ยวเราประมาณตอนเขาบอกจะเสร็จภายในสองอาทิตย์นี้ทุกห้องเลย
จริงเหรอ
ถ้าภายในสองอาทิตย์นี้ก็คือประมาณสิ้นเดือนหรืออาจจะเดือนหน้าของอาทิตย์อาทิตย์เดือนหน้า
โอ้
สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนหน้านะคะก็อาจจะเสร็จประมาณนั้น ที่เหลือเราก็แค่ซื้อของใช้ เพราะว่าเราสั่งของจากบุญถาวรมาแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเอ่อทุกคนชอบและถ้าอยากให้เราทำอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดเอ่อไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยอยากให้ทำหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราก็ได้พาทัวร์บ้านทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้คือมาอัปเดตนะครับ ยังไม่เสร็จทั้งหลังนะครับ ก็คือใกล้ที่จะเสร็จแล้ว ก็เร็วๆนี้นะครับ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่หรือเฟอร์นิเจอร์เข้าอะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปแล้วก็ออกมาให้ทุกคนดู อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ